จุแก้วตับหวาน เฮ็ด อือ
ด้วย
ของแท้ครับของแท้
เมื่อทานเนื้อลวกอยู่
หมขมมันไหนเว้ย
ผมกระจัดไปเฮา เปิดเปิดแล้วบ่โอนเปิดอัตโนมัติ
โอ้ยเปิดแล้ว
พี่ไอ้มานั่งพี่ไอ้
มีมีไม่เป็น
มานั่งไหน
สุดยอดห้าวัน
เอ้ยมานั่งไก่ไข่มาหอน อ่ามีคน
เขามาในในตีถ้ามีผู้นางนั่นก็ต่อเขามีที่ละถ้ามี
จุแก้วครับตับหวานตับหวาน
ปั่นกูกันเดียวหน้า
คู่กันเทหน้า จวดจวด
นี่ตู่ก็
แมงวันก็มีแน่เนี่ยมันก็อยากกินด้วยกัน จวด ยังไง สุดยอด สุดยอดครับสุดยอด มื้อนี้ก็ คิดอยากแน่เล็กน้อย
โอ้
นี่
หลาย
กัดอยู่บ่เนี่ย
ทหาร
ว้าว บ่ผ่านมาเลยบ่พริก
พริกเนื้อแซ่บหวาน
ตัวนี้เพิ่น สอนเฮ็ดได้เลยเนี่ย อ้อ มาครับแซ่บๆอีสานบ้านเฮา
เว้ยเป็นไงดูพี่
ส่วนผมก็สิกินคือกันนั่นนะนี่ อันเทน่าบ่นี่เขาเอิ้น
อืม
หน่อยต้องใช้พันหมามันก็ที่โรงแรม
สุดยอดมัน
เขาถ่ายให้โอ้ยเขาถ่าย ไปหาไปเอามาใหม่กูก็เดินใหม่ลูกแกแล้วกิน มาทั้งมา
เกิดครับ